บอกเลยนะครับที่มาครั้งนี้ก็คือผมพาน้องมาถ่ายหนังนะครับผมแล้วด้วยสถานการณ์ในกองหนังครับเขามีกฎว่า
ครับ ครับ
ขอความร่วมมือ
ร่วมมือ
ไม่ให้แบบไปเจอบุคคลภายนอกเพราะว่ามันเป็นกองถ่ายที่ใหญ่มันเสี่ยงครับ
ใช่ ใช่แล้วก็
คิดบึ้งขนาดว่าเป็นอย่างผมคือต้องขับรถมา
เออ
เพ <laughs> ราะว่าเขานั่งเครื่องมาแล้วเขาแบบมันเสียนั่นนะครับคนมันหลายก็เลยขอนั่งรถขับรถส่วนตัวมากอะรู้สึกว่าปลอดภัยกว่านะครับ
แล้วก็จำกัดจำนวนคนใน
โอ้
ใช่
กองถ่าย
เมโล
ใช่ครับ
เนาะ
ส่งดาวมาอีกแล้วค่ะ1,000 ดวง
เห็นบ่ให้เห็นบ่ผมบอกแล้วให้ลูกเขตไปแล้วเพิ่นว่าอันนี้เพิ่นบอกว่าหยัง
โอเค ก็ต้อง ให้ลูกหาย
ให้ลูกสะใภ้ค่ะขอบคุณค่ะเมโล ขอบคุณค่ะ
สวัสดีนะ ไม่รู้กันดูแลแต่ของน้ำแล้วก็ทุกๆคนนะครับผมทุกๆแม่ทุกๆพี่ทุกๆคนนะครับผมไม่ได้เอ่ยชื่อ
พี่น้องทุกๆคนเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยครอบครัวปิยะเขตละกะทุกๆคนเลยค่ะที่เบิ่งไลฟ์สดอยู่ตอนนี้
แมน ขอบคุณปิยเขต นั่งใกล้ๆน้องเนี่ยจ้ะเอาใกล้กันได้ครับเอาใกล้
อ่
มันก็ไกล
กัน
า
อยู่ค่ะแต่ว่าเขาเนาะค่ะคือว่านางเขานางไก่นางไก่ก็เว้นระยะห่างแน่ตี้ค่ะกับช่วงนี้โควิดเน
แมน แมน
เ
าะค่ะ
ใกล้แต่ตัวแล้วครับผม ไก่แต่ตัวหันหรอก
เดี๋ยวดัง
เอาดัง ถ้าจริงเนี่ยเพื่อนบอกว่าแวะพัทลุงได้บอจริงๆเขาก็อยากแวะแต่ว่าเขาถ่ายหนัง4 มื้อเลย
เอา
แม่ครับ
เอาอีหลีเด้อค่ะที่จริงหันอยากแวะทุกๆหม่องเลยที่ผ่านมาค่ะแต่ว่ามันมีกฎของการที่ว่าถ่ายหนังอยู่แล้วเนาะค่ะบ่ให้
อืม ใช่
พ้อบุคคลภายนอกเนาะค่ะต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆค่ะที่จริง
แม่
ค่ะ
อะอยากแวะเลยค่ะหนูว่าอีหลีหนูอยากแวะกินข้าวเบิดทุกเฮือนเลยค่ะ
<laughs> แม่น
เดี๋ยวโควิดเศร้าโควิดเศร้า
บ่เพราะว่าหยัง
โควิดเศร้าโควิดเศร้า
บ่เป็นหยังคืออยากแวะกินข้าวช่วงเฮียน ช่วงนี้บ่มีงาน
ช่วงนี้บ่มีเงินแล้ว
<laughs> บ่มีเงินบ่มีงาน
ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณนะครับพี่นิยมนะครับ 200 ดวง้นะครับ
โอ
อ๋อขอบคุณค่
ขอบคุณค
ขอบคุณคร
ะ
่ะ
ับผม
พี่ก้องบอกว่าค่ะ
แม่นครับ
ตอนนี้เขากอดแบบบลูทูธไปก่อน
กดแบบบลูทูธไปก่อนค่ะเรื่องนี้ยา
เอาก็กดแบบบลูทูธไง
เอากอดบลูทูธไงอีหลาก็กอดติหลากอดแบบบลูทูธเออกอด FC ไงเออ
แม่นค่ะ
คนเนี่ยเบิ้งกอด FC บ่น้องนะกอด FC แต่ผมเนี่ยกอดบลูทูธเนาะ
เออแล้วก็กอดแบบบลูทูธไปก่อน
แมน บอกมาได้เดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวอันพอใหญ่นุจันแล้วสิว่า
อ๋อนี่ไงเพื่อนบอกว่าขอบคุณเป็นภาษามาเลบ่แม่น thank you แล้วเด้เพื่อนบอกว่า
อย่าง
ทีมอากาเซ
ตีไม่กันสิ
ตีมากาเซ
เฮาคือออกเสียงมาเป็นญี่ปุ่น
เออตีไม่สิ
เออทีมอากาเซ
อันนี้อย่างสิบอก
ยังไง
Aku sayang kamu
ไปอยากกินข้าวหมู
ข้าวหมุง
มันแปลว่าฉันรักเธอฉันหูเด้
แปลว่าผมรักคุณ
เอาผมรักคุณเหรอ
ก็ได้ไม่ฉันรักเธอได้ผมรักคุณด้วยมันเป็นแบบ
ถ้าบอกฮักไผ่
ภาคไผ่
เอ้าผมก็บอกน้องมาดิผมมีหยังสิบอกก็ยังว่าผมก็ยังว่าอยู่
อ๋อหันไปหาอายแต่ละอายสิบอก อันนี้
<laughs> เอาตายตาย
เนี่ยน้องหันมากกับบอกน้องอย่างว่า
เอา หนูยังกล่าวบอกตามตรงเนาะค่ะหนูว่าหนูฮัก FC หนูก็บอกฮัก FC ทุกๆคนเลย
เอาไอ้กล้าบอกหนูอะ <laughs> Aku sayang kamu.
<laughs> น้องเขตฝากก่อน
บอกเลยจันเพนจากขอนแก่นบอกว่าน้องเขตฝากกอดอีหลาแทนแม่นะคะบลูทูธกอดแบบบลูทูธค่ะกอดแบบบลูทูธ
บลูทูธค่ะ
<laughs> รักษาระยะห่างค่ะ social distancing ค่ะกอดแบบบลูทูธค่ะ
เอาเพิ่นฝากกอดมาถามเพิ่นเพิ่นบอกถามเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้กอดแบบใด
เอากับบลูทูธไง บอแอดมินอนุญาตให้กอดบลูทูธ
อืม
นับ1 2 3 <laughs> หนาขึ้นไปทั้งสั้นเนาะเอา
อูดาวไม่เหลือเลยค่ะขอบคุณแม่จัน
ขอบคุณดาวนะ
เอา
เพ็ญค่ะขอบคุณพี่
อ๋อแม่จันเพ็ญครับเอากอดน้องแทนแม่เด้อ
โอ้ กุดลักพี่กุดลักนะคะ25ดวงอุบังหันกะ
รอแล้ว
ก็แล้วก็มาดู
กอดแล้วเด้อแม่
เฮ้ยต้องเฮ็ดหน้าแบบมีความสุข
เป็นความสุขก่อนน้องบลูทูธเนาะ <laughs> สมมติจินตนาการเอา
เออน้องก็สมมุติคือกัน
อ้าว FC ขอเพลงนิรันดร
พอกันแล้วแล้วบ่อยากให้จากกันไป บ่ว่าเหตุผลใดทั้งนั้น สิฮักกันด้วยฮักมันที่สองเฮามี
สู้กันดี
พ้อกันแล้วขอให้อยู่จากมื้อนี้ไปฮอดมื้อตายกลายเป็นธุลี อยากให้การพ้อกันเทื่อนี้เป็นนิรันดร บ่ตายก็ลองอีกคืนเองแล้ว
เบ็ดเสร็จจบในตัว
จบแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณแต่ในคลิปค่ะขอบคุณ FC ทุกๆคนเลยค่ะ เพิ่นว่าน่ารักเพิ่นว่า ฮักค่ะ
พี่ขี่อูฐไปดูดเนื้อ อันนี้ต้องขออนุญาตอ่านคอมเมนต์ขี่อูฐไปดูดเนื้อนะคะต้องถามอายก่อนคอมเมนต์นี่อยากเห็นน้องปิใส่ชุดว่ายน้ำจัง
<laughs> เย้ สุดว่ายน้ำหมายถึงสุดกางเกงขายาวเสื้อแขนยาว
แม่นั่นแหละสุดบอม
เออโอเคได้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 
สุดบอม
แมนค่ะ
ได้ได้
เห็นเนาะน้องหูยู่ต้องแต่งตัวแบบใด
แมนค่ะอย่างหน่อยหนูใส่สุดว่ายน้ำแต่หนูต้องตีลังกาลงให้เบิ่ง อีหยัง
เอาไอ้เบ้าเมื่อกี้อายกอดแบบบลูทูธไปแล้วบออันนี้พูดเพียวละสาบอกว่าให้อีหลากอดอายแบบบลูทูธแน่ กอดแบบบลูทูธ
บลูทูธ
กอดแบบบลูทูธ
นะเตรียมถือก่อนแล้วเตรียมถือก่อนแล้ว
กอดแบบบลูทูธโอเคโอเคขอบคุณค่ะ พ่อ
เอา
พ่อพ่อพ่อเอาไปไปไป
บลูทูธด้วยบ่มักบลูทูธแล้วเด้อบัดนี้
พอกันแล้วไม่อยากให้จากกันไป
มาบัดนี้เดี๋ยวผมสิมีอีกเพลงสิร้องเพลงนี้ให้ฟังผมมักเพลงนี้
ค่ะหลังจาก หนูร้องเพลงเรียบร้อยเนาะค่ะกะมาฟังเพลงอายห้องนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ
เย้ โอ้ยัง
มี FC ขอหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือสักท่อนได้ไหมจ๊ะ สักท่อนสักท่อนสักท่อน
ได้บ่
ลองยังไง
บ้านเนี่ยมันบอก
บ้านของพี่ทำนา ทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
น้องก็ทำนาเกลือขายเกลือเพื่อซื้อข้าวกิน
บ้านของพี่อยู่ที่อุดร
ส่วนตัวอยู่พินอยู่
อุบล
ไม่เฮ้ยต้องเป็นส่วนตัวงามงอนนั้นอยู่อุบลแต่ละเลย
<laughs> อยู่ที่
เที่ยวหน้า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 
เที่ยวนาค่ะเที่ยวนาเที่ยวนี้ไม่ได้เตรียมมา
อันนี้เพื่อนบอกว่ามาใต้มาถึงใต้แล้วร้องเพลงใต้เอาใจคนใต้หน่อยสิจ๊ะ
อ้าวเพลงที่หนูร้องเพลงยัง
หนูร้องไม่อย่างไรบ่เพลงไทย
โปรดมองถือเป็นเพลงใต้ไหม
ไม่ให้น้องร้องไงน้องร้องไง
บอ ที่เพลงอันนั้นนะ
เพลงอย่าง
เนี่ย
เพลงไต่นะที่หนูร้อง ที่หนูมักร้องเป็นของผู้ชายร้อง อ่ะ
อีลาบ่
บ่แม่นค่ะ
มนปวดมอง
โอ้ย
แน่นอนเลย
ไม่เดียนเอใส่กันนะ
ถึงบางไม้นอนป่าใดลาเธอวันนี้กินแกงไรโยกับใครบางไม่สู้ อย่าให้เรารู้ว่ายกใครชูเอาไว้ ว่าแชทอยู่กับเรา แอบคบอยู่กับใคร หวังว่านจากใจอย่าเท็จเราหนาสู้บางทีก็ระแวงอย่ายบแปลงกับใครแล้วถ้ารู้เดียวมีเช้าอย่าว่าเราไม่เตือน นี่แฟนเรา ขอบคุณค่ะ